สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับคุณครูกาญจนสุดา นางามในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ในคลิปนี้คุณครูนำเสนอในหัวข้อที่ 5.6 การหาผลลบโดยใช้การวาดรูป เด็กๆมานับจำนวนผึ้งที่รังกันนะคะว่ามีจำนวนทั้งหมดกี่ตัวนะคะเด็กๆนับพร้อมครูเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 มีผึ้งทั้งหมด 13 ตัวนะคะ บินออกจากรังไป 4 ตัวนะคะ เหลือผึ้งที่รังกี่ตัวคะ แสดงว่าเป็นการหาคำตอบโดยวิธีลบนั่นเองนะคะเด็กๆเรามาหาผลลบโดยการวาดรูปกันนะคะ มีผึ้งทั้งหมดอยู่ 13 ตัว เอาออกไป 4 นะคะ เอาออกไป 4 เหลือผึ้งกี่ตัวคะเด็กๆนับจำนวนผึ้งที่ครูไม่ได้วาดวงกลมไว้นะคะว่ามีกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เหลือ 9 ตัวนะคะ ดังนั้น 13 ลบ 4 เท่ากับ 9 นั่นเองค่ะ เรามาตรวจคำตอบกันนะคะว่าจำนวนผึ้งที่อยู่ในรังตรงกับคำตอบที่เราได้ไหม เรามานับเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ได้ 9 ตัวนั่นเองค่ะคำตอบตรงกันใช่ไหมคะเด็กๆใช่แล้วค่ะเหลือผึ้งในรัง 9 ตัว ต่อไปนะคะเรามาหาผลลบกันค่ะ เรามาหาผลลบของ 13 ลบ 4 เท่ากับจำนวนใด คุณครูมีมะม่วงทั้งหมดนะคะ 13 ผลค่ะ นำออกไป 4 ผลนะคะ เหลือมะม่วงที่คุณครูไม่ได้วาดวงกลมกี่ผลคะเด็กๆนับเลยค่ะ ถูกต้องค่ะมีทั้งหมด 9 ผลนั่นเองดังนั้น 13 ลบ 4 เท่ากับ 9 นะคะ เขียนเป็นคำตอบด้วยเลขไทยนะคะ 9 ค่ะ ต่อไปนะคะเรามาหาผลลบของ 17 ลบ 7 เท่ากับจำนวนใดต่อเลยนะคะ ทีนี้คุณครูจะมีแตงโมนะคะทั้งหมดอยู่ 17 ชิ้นนั่นเองนะคะ นำออกไป 7 นะคะนำออกไป 7 ชิ้น แต่คราวนี้คุณครูจะวาดรูปกากบาทนะคะ ทับจำนวนแตงโม 7 ชิ้นดังนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ ดังนั้นจะเหลือแตงโมที่คุณครูไม่ได้วาดรูปกากบาทกี่ชิ้นคะเด็กๆ นับกันเลยค่ะ เหลือ 10 นั่นเองนะคะ ดังนั้น 17 ลบ 7 เท่ากับ 10 นะคะ เขียนเป็นคำตอบด้วยเลขไทยนะคะเด็กๆ ตอบ 10 นั่นเองนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้สามารถหาผลลบโดยใช้การวาดรูปนะคะ การหาผลลบโดยใช้การวาดรูปไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆเรียนรู้จบแล้ว ทำการบ้านนะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัด หน้าที่ 133 134 และ 135 หาผลลบนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า วันนี้ลาก่อน สวัสดีค่ะ